พระราชวังบางปะอิน ตั้งอยู่ในตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห่างจากเกาะเมืองอยุธยาประมาณ 18 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 60 กิโลเมตร เป็นพระราชวังโบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จนถึงราชวงศ์จักรีในปัจจุบัน พระราชวังแห่งนี้ เดิมทีเป็นสถานที่ประทับในฤดูร้อนของพระมหากษัตริย์ไทย ด้วยทำเลที่ตั้งริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้อากาศร่มรื่น และสะดวกต่อการเดินทางทางน้ำ ต่อไปนี้คือประวัติโดยละเอียด แบ่งตามช่วงเวลาและเหตุการณ์สำคัญ ต้นกำเนิดในสมัยกรุงศรีอยุธยา พ.ศ. 2175 เป็นต้นมา ประวัติของพระราชวังบางปะอิน เริ่มต้นจากตำนานในสมัยกรุงศรีอยุธยา ตามเรื่องเล่าที่บันทึกในพงศาวดารกล่าวว่า สมเด็จพระเอกาทศรส ซึ่งขณะนั้นยังทรงดำรงพระยศเป็นพระมหาอุปราช ได้เสด็จประพาสทางชลมารค แล้วเรือพระที่นั่งล่มบริเวณเกาะบ้านเลน ชื่อเดิมของเกาะบางปะอิน พระองค์ทรงประทับอยู่กับชาวบ้าน และมีบาทบริจาริกาชาวบ้านชื่ออิน ซึ่งต่อมากลายเป็นพระสนมเอก และให้กำเนิดพระราชโอรสที่เชื่อกันว่าเป็นสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง จากเหตุการณ์นี้เกาะแห่งนี้จึงถูกเรียกว่าเกาะบางปะอิน บางแปลว่าหมู่บ้าน ปะอินมาจากชื่อนางอิน ในปีพ.ศ. 2172 สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ทรงสร้างวัดชุมพลลิกายาราม ณ ที่ตั้งเดิมของนิวาสถานพระมารดา และขุดสระน้ำพร้อมสร้างพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยาสนะ ซึ่งเป็นพระพยาแบบไทยกลางสระ เพื่อฉลองการประสูติของสมเด็จพระนารายณ์ราชกุมาร พระราชโอรส พระราชวังบางปะอินจึงกลายเป็นสถานที่แปรพระราชฐานในฤดูร้อนของพระมหากษัตริย์อยุธยา โดยเฉพาะในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง และพระราชโอรส พระองค์ทรงสร้างกำแพงพระราชวัง และพระที่นั่งอื่นๆเพิ่มเติม ทำให้เป็นพระราชวังที่หรูหรา และใช้สำหรับพักผ่อนราชการ
อย่างไรก็ตาม หลังรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครองราชย์พ.ศ. 2199 ถึง 2231 พระราชวังถูกใช้งานน้อยลง และในช่วงปลายกรุงอยุธยา ราวพ.ศ. 2310 เมื่อกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าตีแตก พระราชวังบางปะอินถูกปล่อยทิ้งร้าง กลายเป็นป่ารกชัฏ และเหลือเพียงซากปรักหักพัง ช่วงทิ้งร้างและการเริ่มบูรณะในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พ.ศ. 2310 ถึง 2394 หลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปีพ.ศ.
2310 พระราชวังถูกทิ้งร้างนานกว่า 80 ปี ในสมัยกรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระมหากษัตริย์ไม่ได้ทรงใช้สถานที่แห่งนี้ เนื่องจากมุ่งเน้นการฟื้นฟูกรุงเทพ และป้องกันการรุกรานจากพม่า จนกระทั่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ครองราชย์พ.ศ. 2394 ถึง 2411 ทรงเริ่มฟื้นฟูพระราชวังบางปะอิน โดยโปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งเวหาสจำรูน แบบจีน เรือนแถว พลับพลาริมน้ำ พลับพลากลางเกาะ และปฏิสังขรณ์วัดชุมพลนิกายาราม ทรงใช้เป็นที่ประทับแปรพระราชฐาน เพื่อพักผ่อนจากราชการในกรุงเทพ การบูรณะครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการผสมผสานสถาปัตยกรรมตะวันตกและจีน เข้ากับแบบไทยเดิม
การบูรณะครั้งใหญ่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2415 ถึง 2453 ช่วงที่พระราชวังบางปะอินรุ่งเรืองที่สุด คือในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ครองราชย์พุทธศักราช 2411 ถึง 2453 ทรงโปรดเกล้าให้บูรณะครั้งใหญ่ระหว่างพุทธศักราช 2415 ถึง 2432 โดยสร้างพระที่นั่งและตำหนักใหม่หลายแห่ง เพื่อใช้เป็นที่ประทับแปรพระราชฐาน รับรองพระราชอาคันตุกะต่างประเทศ และประกอบพระราชพิธี สถาปัตยกรรมในช่วงนี้ผสมผสานหลากหลายสไตล์ เช่น แบบไทย จีน ยุโรป เช่น นีโอคลาสสิก และโกธิก ทำให้พระราชวังมีเอกลักษณ์โดดเด่น
อาคารสำคัญที่สร้างในช่วงนี้ได้แก่ พระที่นั่งไอศวรรย์ทิพยอาสน์ พระพลาไทยกลางสระน้ำ สร้างเลียนแบบพระที่นั่งเดิมสมัยอยุธยา พระที่นั่งเวหาจำรูน แบบจีนสองชั้น เป็นพระที่นั่งสำหรับประทับและรับรอง พระที่นั่งวโรภาสพิมาน เรือนไทยสองชั้นสำหรับประทับพระองค์ท่าน หอวิทูลทัศนา หอคอยสำหรับชมวิว วัดนิเวศธรรมประวัติ วัดราชวรวิหารแบบโกธิกอังกฤษ อยู่บนเกาะใกล้เคียง สร้างสำหรับพระสงฆ์และประกอบพิธีกรรม อนุสาวรีย์พระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์สร้างจากหินอ่อน เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์เรือล่ม เหตุการณ์นี้ทำให้รัชกาลที่ 5 ทรงโศกเศร้าอย่างยิ่ง และโปรดเกล้าให้สร้างอนุสาวรีย์หินอ่อน เพื่อระลึกถึงพระองค์ทั้งสอง นอกจากนี้พระราชวังยังใช้เป็นสถานที่ต้อนรับพระราชอาคันตุกะ เช่น สมเด็จพระราชินีนาถเบียทริกซ์แห่งเนเธอร์แลนด์ และสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรในช่วงหลังๆ
สมัยรัชกาลที่ 6 ถึง 9 และสถานะปัจจุบัน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พุทธศักราช 2453 ถึง 2468 พระราชวังถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธี เช่นพิธีราชาภิเษกสมรสครั้งแรกตามกฎมนเทียนบานใหม่ เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2461 ระหว่างสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช ต่อมาคือรัชกาลที่ 7 กับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช รัชกาลที่ 9 พุทธศักราช 2489 ถึง 2559 ทรงใช้พระราชวังเป็นที่แปรพระราชฐาน และประกอบพระราชพิธีสังเวยพระป้าย คือพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษ รวมถึงต้อนรับพระราชอาคันตุกะต่างประเทศหลายครั้ง ปัจจุบัน พระราชวังบางปะอิน อยู่ในพระราชฐานะของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 และเปิดให้ประชาชนเข้าชมส่วนใหญ่ ยกเว้นบางส่วนที่ใช้เป็นที่ประทับ โดยดูแลภายใต้สำนักพระราชวัง มีสวนหย่อมกว้างใหญ่ แม่น้ำล้อมรอบและอาคารหลากสไตล์กว่า 20 แห่ง นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ทุกวัน เว้นวันหยุดราชการบางวัน โดยค่าธรรมเนียมเข้าชม และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทย